นี่ เปิดแวนการ์ดหนึ่ง carton ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และเห็นนี่ไหมครับ D C P ศูนย์ ห้า จำนวนหนึ่ง carton นั่นเอง ก็เป็นกล่องที่เลื่องลือนะครับ เพราะว่า หนึ่ง กล่องไม่ครบ สี่ กล่องไม่ครบแต่หนึ่ง carton จะได้ครบหรือไม่ หรือว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ วันนี้จะมาพิสูจน์ให้ดูเนาะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก่อนจะพิสูจน์ผมเนี่ยได้มาถามแล้วว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเห็นเขาพูดว่าบางคนเนี่ยเปิดบอกว่าเฮ้ยหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะได้ประมาณสอง complete อ่าของทุกสีนะแล้วก็ไอ้การ์ด Pr สุดแสนจะหายากของเราเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะได้ครบประมาณอย่างละสี่ใบอ่าอาจจะมีเกินบ้างเล็กน้อยแล้วก็ เอส อี ซี เนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยเดี๋ยวจะดูว่าเฮ้ยมันจะได้อะไรคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับทุกคนอย่างแน่นอนครับมาครับมุมที่คุ้นเคยแต่เปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อยเพราะวันนี้เราจะเปิดกันแบบยาวๆนะครับ Playmat มหาเทพโอเวอร์ลอด <laughs> เพื่อที่จะได้เปิดได้ ดี เอ็น เอส อี ซี ครั้งแรกของช่องนะครับเออกล่องไหนมันจะมีเยอะมากเมมกล้องผมผมจะเต็มก่อนเปิดเสร็จปะวะ <laughs> มากล่องที่หนึ่งครับซุมโปม มาแล้วใบละเท่าไหร่เนี่ยสี่ห้าร้อยอ่ะ <laughs> นี่นะครับ promo สุดเทพ อันนี้หลายคนสงสัยเฮ้ยทำไมบาราคามันถึงไปแพงจังผมบอกเลยว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ์ด promo ของ เอ วา ที่แบบมันใช้แบบยาวๆ จริงๆต้องบอกว่าไอ้พวกสี่ห้าอันเนี้ยมันใช้กันแบบยาวๆหมดเลย เอส พี มันก็คืออันใหม่นะไม่ออกนะครับก็คือสีแดงสีเทา สีน้ำเงินนะไว้อย่างนี้แล้วกันนะอ่ะนี่ต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงเปิดเร็วได้อย่างนี้นะครับเพราะว่า เออจริงๆเนี่ยเขาเปลี่ยนการไอ้นี่ เอส พี ใหม่เว้ยคือหนึ่งกล่องอ่ะมันจะแบบว่าเปิดปุ๊บได้ เอส พี ปุ๊บปั๊บนะครับสี่ใบเลยในแพ็คเดียวนะอันนี้คือถ้าเกิดใครแบบไปแบบเปิดหน้าร้านหรือว่าแบบมันเป็น gift ดอก gift งานแข่งอะไรเงี้ยนะมันก็จะแบบว่าได้แบบครบๆไปเลยแล้วแต่ว่าไอ้กล่องนั้นก็จะเกลือไปเลยนะไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะการที่เขาเอา เอส พี มาใส่อย่างนี้ก็ ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าไอ้การที่อ่ามันเอา เอส พี เนี่ยมารวมไว้ใน ซองเดียวอ่ะมันดีหรือดีหรือเปล่าอุ๊อุ๊มาพอดีเลย เอส พี แพ็คนี้ได้เป็นอะไร โอ้ได้เป็นของน้องทูเรเกียนะครับแล้วก็ออสคูไดลาลามีนะครับแล้วก็มาเจสซี่ลอร์ดบลัสเตอร์ผู้ฝากตำนานไว้ในสมัยยุควี <laughs> นะครับมาแล้วอันเนี้ย carton นี้ไม่มี เอส พี ละ <laughs> ไม่มีแล้วใครอยากดูแบบรายละเอียดแบบรีวิวเต็มๆนะครับ เข้าไปที่ช่องได้นะผมคิดว่าผมน่าจะลงแล้วล่ะวันที่เราลงคลิปนี้นะครับโอ้ยอันนี้ออกแล้ว Dragonic Overlord ดี เอ็น นะครับผมล่าสุดท้ายที่ไม่มีอยู่จริงของเราเกียร์นะครับออกมาสองอันเฮ้ยแต่คีออนไม่ออกจริงนะเนี่ย <laughs> คีออนไม่ออกจริงกันเนี่ยง่ายเหมือนกันนะหมดแล้วหนึ่งกล่องนะครับคุยกันต่อกล่องที่สองเลยเออมันมี Easter egg นิดน้อยเล็กน้อยนะครับสำหรับบล็อกนี้เนาะพวก Majesty Lord หรือว่า ดี เอ็น แล้วก็ Phantom นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในยุคแรกสุดของ Vanguard เริ่มต้นเลยเนาะคือสามตัวเนี้ยมันเป็นออกในบล็อกศูนย์ห้านะครับแล้วก็มันก็จะกลับมาอยู่ในบล็อกศูนย์ห้าอีกก็เรียกว่าเป็นกิมมิคที่เออเป็น Easter egg แล้วกันนะเออนะครับเฮ้ยคีออนไม่ออกจริงๆนั้น เหลืออยู่สามซอง โอ้เทเกียนะครับอุ้ยออกเหลืองเยอะจังเลยกล่องนี้เหมือนรู้ว่าเจ้าของช่องเล่นอะไร คีออสมาแล้วฮ่านึกว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะมาออกซะแล้วนะครับเอวาก็ออกไปแล้วน่าจะทำมายูราไม่ออกของกล่องที่สาม ด้านซ้ายไปก่อนเลยจะได้รู้กันเลยมันแรนดอมจริงป่าวะ อืมอันนี้เป็นของคีออสกับทามายูระนะครับใช่อีกแล้ว นี่ก็ไม่ใช่เนี่ยนี่ซองสีแดงมีเขียวปนมาอันหนึ่ง โอ้ เอส พี เทเกียครับ เยี่ยม แล้วมีอะไรสิโอ้นี่โอ้โหเทเกียมาคู่คุ้มแล้วโอ้โห ใครใครได้ซองนี้ฟินจัดอะถ้าเกิดเขาเล่นเล่นสีเหลืองฟินจัดอะได้ซองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เหลืออีกเจ็ดซองนะครับแสดงว่าเป็นซองที่แปดโอ้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันเหลืออีกเจ็ดซองตอนเราเปิด เอส พี เดี๋ยวมาเรื่องแล้วเปิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเร็วๆเลยแล้วกัน ได้ เอ ซี มันจะหน้าตาเป็นไง ตอนนี้แบบเหลืองนำโด่งนะครับเหลืองนำโด่ง เอาจริงๆว่าผมว่าใครที่ลงแชร์ไว้อะ หารกับเพื่อนอะไรเงี้ยคนคนลงสีเหลืองคุ้มนะมันได้ของเยอะมากเลยเว้ยทุกคน คุ้มแบบ โอ้ เอส อี ซี Dragonic Overlord The End ครับผม นี่เอ้ยเท่เท่จัดเท่จัดนะครับสวยงามออกมาแล้วหนึ่งใบนะครับนี่นี่โอ้โหให้ดูแต่ผมแต่ส่วนตัวผมว่าร่างนี้ไม่ค่อยเท่ว่ะผมว่า <laughs> ผมว่าอันเนี้ย full art เท่กว่าผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมมานะผมว่าอันเนี้ยเท่กว่าหรือสาวก Overlord เขาชอบร่างนั้นไงก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดของ Phantom อันนั้นเท่กว่าเอาละครับถ้าเกิดสมมุติว่าหนึ่ง carton เนี่ยมันดันออก เอส อี ซี แค่ใบเดียวขึ้นมาเนี่ยผมจะร้องไห้แล้วนะเพราะผมอยากได้ Phantom Blaster นะครับเพราะว่ามันเป็นสายที่เราเล่น ผมอยากรู้อย่างเลยคนที่เขาเปิดกันแบบว่า เป็นหลายๆอ่าร้านการ์ดที่เขาเปิดกันเยอะเขาเขาไม่เหนื่อยหรอวะนั่งเปิดอย่างเงี้ย เป็นร้อยซองเลยนะเอาจริงๆนะส่วนตัวผมชอบให้ สุ่ม เอส พี ซองละใบมากกว่าเออผมว่ามันแบบนั้นน่ะดีกว่าผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ผมว่า ผมชอบ เอส พี ที่มันอยู่แค่หนึ่งใบมากกว่าแบบนี้มันแบบว่าเออพอพอหมดไปหนึ่งซองปุ๊บมันก็ไม่ได้อะไรเลย มันแบบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย อ่า เอส พี นะครับ เอ๊ะหวังว่ามันจะไม่ใช่ เอส พี แดงล้วนหรอกนะ โอเคไม่แดงล้วนแหละ แต่เป็น เอส พี โอ้โหอันนี้มาสามสีเลยเว้ยมันเป็นเนี่ยเหลือกี่ซองอะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดอย่างนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยแปลกถ้าเกิดมันอย่างนี้มันแปลกๆอะนะสองกล่องแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เหลืออีกเจ็ดซองนะครับแสดงว่าเป็นซองที่แปดมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ว่าจะเป็นซองที่แปดโอเคหมดแล้วครับสี่บล็อกอันนี้เดี๋ยว ให้ดูตัดสินชะตาก่อนแล้วกันนะครับว่าสมมุติว่า ผมเป็นเพื่อนที่ ลงหารกับเพื่อนไว้ว่าเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวดูใครๆก็อยากได้หัวแหวนมาเจสได้มาสามเป็นทอมได้มาสองนะครับ อันนี้ คนลงเหลืองก็ไม่ครบนะครับใครหารสี่กล่อง ไม่ครบนะครับอ่านี้มาดูน้องโรโรวาโอ้น้องโรโรวาคนนี้ก็เกือบได้นะครับได้มาห้าใบไม่ครบอีกแล้วนะครับโอ้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่อ่าไม่แย่ไม่แย่ อ่าดวงดีหน่อยอาจจะแบบห้ากล่องก็ได้ <laughs> อาจจะครบก็ได้ห้ากล่องโอ้โห น้องทำอายุระได้มาสองแต่ดีเอ็นได้สามนี่ใครเล่นดีเอ็นนี่ยิ้มยิ้มแล้วเนี่ยอันนั้นเนี่ยอ่าคีออสก็ได้มาสักสาม อ่ะอันนี้คือสี่ box แรกนะครับลุยต่ออีกสี่บล็อกแล้วกันนะครับแต่ขออันนี้เก็บก่อนแล้วกันมันมาเปิดที่ เอส พี เอ็น ก่อนครับ จึ๊บโอ้โหน้องเอวาอีกแล้วสามใบนะครบแล้วเนี่ยสี่แล้วเอ้ยสามนี่หว่า สามสามใบแล้ว เทาคีออสเหลืองนะครับ เขียวเทา เหลืองน้ำเงิน อืม แสดงว่า เจ็ดอย่างนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยแปลกถ้าเกิดมันอย่างนี้มันแปลกๆอะนะสองกล่องแล้วนะไม่ใช่ <laughs> แต่จะเป็นอะไร โอ้โหไล่ Blaster Blade ครับรอบนี้ แต่ Blaster Blade สิบปีของเราก็ยังไม่ออกนะครับ เฮ้ยมันจะออกเมื่อไหร่นะ เฮ้ยแต่ว่ายังเหลือรุ่น เอส อี ซี ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นแล้ว เอส อี ซี มันไม่แทนเลทนะครับทุกคน ทำแบบตัดตอนผมไม่พูดไหมทำเป็นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เผื่อใครจะนั่งฟัง ฉีกการ์ดก่อนนอนโอ้แต่เมื่อกี้ ดี เอ็น ออกเนาะใครใครแชร์บอกโอ้ว่าพูดถึงบล็อกเมื่อกี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหารกับเพื่อนจริงๆอ่ะคนที่ได้ ดี เอ็น เมื่อกี้โอ้โหกีการ์ดนะเพราะว่า ดี เอ็น ครบสี่เลยรวม เอส อี ซี ด้วยหนึ่งใบ โอ้โห น้องทำอายุระได้มาสองแต่ ดี เอ็น ได้สามนี่ใครเล่น ดี เอ็น นี่ยิ้มยิ้มแล้วเนี่ยอันนั้นเนี่ยอ่าคุ้มแบบ คือสำหรับใครที่ตาม unit เก่าๆเนาะผมพูดเลยแล้วกันว่าเนี่ยไอ้สามใบเนี่ยนะครับ ดี เอ็น Majes แล้วก็ Overlord Phantom Overlord นะครับอ่า Majes ไม่ต้องพูดถึงมันแล้วกันนะพูดถึงไอ้สองใบนี้ดีกว่า คือสองใบนี้นะครับ ผมว่าใครได้ เอส ซี ซี หรือมีอะไรก็ตามอ่ะ หรือว่าต่อให้ราคามันถูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมว่าแนะนำให้ซื้อเก็บไว้เนาะ ถ้าเกิดไทยเขา <laughs> ไม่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 รียอมนะ มันเป็น deck ที่เล่นได้ยาวๆครับ เพราะว่าในภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ deck มันก็ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ แล้วก็มันก็จะมีของเสริมมาประมาณหนึ่งทำให้ deck มันสามารถเล่นได้ คือแบบ deck มันไม่ได้ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นอ่ะ เออนะครับ deck มันพอไปได้นะ กลางๆอยู่ในสูงระดับกลางๆประมาณนี้ดีกว่า ผมว่ายังไงเขาก็ไม่ทอดทิ้งผู้เล่นนะมันขายได้ครับสามตัวเนี้ย แต่มาเจสก็รู้สึกจะแอบทอดทิ้งไปเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ promo มาครับทุกคนเผื่อแบบใครแบบไม่อินกับ unit ยุคใหม่อะไรเงี้ย ผมแบบผมชอบซึซึงามุริเลน ผมชอบเทพไคอะไรเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้องใช้งบเยอะด้วย เราก็เล่นของเราไป แต่คุณอย่าไปยึดติดกับชัยชนะมากนะ เพราะว่าของมันจะออกมานานๆที แต่ว่า deck สู้ได้แน่นอนครับ เออ ระหว่างที่ดูคลิปนี้นะ ผมจะพูดว่า เออ ถ้าเกิดใครดูตอนนี้นะครับ แล้วว่ามันมี เอ่อ ตัวช้อปปิ้งขึ้นมานะครับ ผมจะพูดว่าตอนนี้วันที่เราลงคลิปเนี่ยผมคิดว่าไม่เกินเดือนพฤษภาหรอก เออ Shopee นะครับเขามี เอ่อส่วนลดให้สำหรับคนที่ซื้อผ่านทาง YouTube นะครับไอในตะกร้าในถุงช้อปปิ้งที่เราแปะเอาไว้นั่นแหละ มันจะมีโค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ขั้นต่ำห้าร้อยบาท ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ซื้ออยากจะซื้อ complete ที่เขาแยกขายไว้ หรือว่าอยากจะเปิดลองไปเกลือเองกล่องนึงอย่างเงี้ยนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเก้าร้อยบาทกล่องนึงมันจะลดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะนะครับ ก็เป็นทางเลือกนึงเนาะเผื่อแบบว่าใครจะไปหรือว่า หยอดในตะกร้าก่อนก็ได้เผื่อแบบวันเบิ้ลวันอะไรอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบห้าวันที่วันเลขเบิ้ลวันสิบวันที่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ย นะครับ มันก็จะมีลดราคานะครับ ก็เอาไปใช้ตอนนั้นได้เนาะก็หรือว่าใครแบบกำลังหา deck อะไรอยู่เงี้ยก็อยากแนะนำให้ใช้นะเพราะมันคุ้มจริงๆนะเพราะแบบยังไงก็แบบเราซื้ออยู่แล้วซื้อ sleeve ก็ได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ได้หมด <laughs> เอส พี ออกอันแรก และเป็นน้องมารอน <laughs> อันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วเนี่ยซองนี้ไม่มีอะไรนอกจากรอ เอส ซี ซี อย่างเดียว ไม่พูดไม่ได้ <laughs> สิบปี เอส อี ซี ออกนะครับเอ้ยไม่ใช่ ไอ จี กับ มาเจส นะ นี่เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบ art แบบตัวการ์ตูนอย่างนี้นะครับ กล่องนี้มี ไอ จี กับ มาเจส นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบใครไปหายืนคู่กับ พี่ไคโทชิกินะครับ กับซูซิงามูริเรนก็จะได้ ไอ จี ไปวางตรงกลางแฟ้มนะครับ สวยๆ งามๆไป อันแรกของเรา น้อง เอ วาย สักใบเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ได้เป็นเทเกียครับ โอเค เทเกียครบแล้ว ผมรอดแล้ว โอเค หลังจากที่ผ่านไปยาวนานในเวลาของผมแต่ว่าเวลาของคน <laughs> ผ่านไปแค่นิดเดียวนะครับเราจะมาสรุปกันว่าเราได้อะไรกันบ้างผมรู้ว่าอย่างแรกที่คนอยากรู้เลยว่า เอส อี ซี จะได้ออกไหม นี่หนึ่ง carton นะครับเราจะได้ เอส อี ซี มาถึงสี่ใบเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็น เอส อี ซี สองใบนะครับแล้วก็อีกสองอันเนี่ยมันจะเป็น Secret Ten Rare นั่นเองนะครับก็เป็นใบฉลองครบรอบสิบปีของแวนการ์ดเขาเนาะจะเป็น ไอ จี เนี่ยสองอันนี้ ไอ จี Butter กับ ไอ จี Majesty นะครับก็สี่ใบผมว่าค่อนข้างออกง่ายนะอันเนี้ยนะถ้าเกิดว่ามันเรียกว่าคนละแบบกับ ดี เอส อาร์ หรือ ดี เอส อาร์ นั้นรู้สึกมันจะได้แค่ประมาณ carton ละหนึ่งใบบางตันก็ไม่ออกด้วยนะครับอ่ะแต่อันนี้เนี่ย เปิดหนึ่งตั้นได้แน่นอนนะครับสี่ใบอันนี้ผมลองถามหลายๆคนที่เปิดแล้วมันออกอย่างนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่ไม่เจออาจจะซวย <laughs> นะแต่มันมันออกหมดอะจริงๆนะครับเรื่องถัดมา เอส พี นะครับได้อะไรกันบ้างเนาะนี่เลยนะครับผมจะบอกว่า เอส พี ที่เราได้เนี่ยมันก็มีโอกาสซ้ำบ้างแหละนะอย่าง Heal Trigger นี้ก็ซ้ำนะครับเนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยเราจะเห็นได้ว่ามันจะได้อย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับมันจะได้ ride line นะครับของเหล่า glitter แล้วก็คู่ของเขาเนี่ยครบเลยนะครับ Chaos นะครับที่ตอนแรกเหมือนจะไม่ออกมาครบก็ครบนะครับครบหมดเลยเนาะเนี่ย Majesty Lord Blaster นะครับแล้วก็จะมีแบบเล็กน้อยนะครับที่มันมีโอกาสออกมาซ้ำๆบ้างเนาะอย่างเทเกียที่มันจะมีเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึงใช่ไหมเพราะมันมีเกียร์สามร้อยก็ออกมาครบนะครับอันนี้คือ เอส พี นะครับที่ออกมาก็จะมีซ้ำบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้เป็นซ้ำ glitter เกรดหนึ่งก็ซวยไปหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้พวก ride line ในของ glitter พวกนี้มันใช้แค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นประเด็นถัดไปที่เราจะพูดกันในคลิปนี้เลยเพราะว่า การ์ดกองโตเท่าภูเขา มันคือของที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยคือเศษนะครับเนี่ยแบบ ride line ของเหล่า glitter ทั้งหลายเว้ยทุกคนมากๆเกินความจำเป็นทั้งที่มันใช้ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นเอง นะ มันน่าจะเอาส่วนเสริมตรงนี้ไปออกกันอื่นมากกว่า <laughs> นะครับส่วนฮิลเนี่ยก็ได้มาอย่างละรู้สึกว่าถ้านับไม่ผิดก็จะสิบหกใบนะ complete นะครับอันนี้ผมลองแบบแยกๆใส่ซองไว้แล้วยกยกตัวอย่างให้ดูสักอันนึงแล้วกันนะครับอย่างละสี่ หมดเลยนะ มันมีทั้งหมดสิบสองกล่องนะครับก็จะได้ complete แบบทุกอย่างอย่างละสี่เนี่ยประมาณ สองอันนะครับสองอันเนาะสองอันก็คือตามที่ rate ที่เราพูดไปตอนต้นคลิปนู่นเลยที่แบบว่าผมถามคนว่ามีคนนู้นคนนี้เปิดอะไรเงี้ยก็คือจะได้ตามนี้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนรอคอยและลอยคอนะครับนี่ คุณจะได้รู้กัน มันก็คือ ออเดอร์นั่นเองนะครับ ซึ่ง นี่ออเดอร์น้องเอวานะครับหนึ่ง carton หรือหนึ่งลังเนี่ยออกมาสี่ใบนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นออเดอร์อื่นอย่างเงี้ยโลโลวาผมออกมาห้านะครับเทเกียออกมาห้า คีออส คีออสนี่ออกมาหกใบนะครับ แล้วก็ธรรมายุระออกมาสี่ใบเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ราคาไปเท่าไหร่ละ <laughs> นะวันแรกที่มันเปิดเนี่ยมันเปิดมาใบละห้าร้อยหกร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สามสี่ร้อยมั้งใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าย้ำอีกทีว่าออเดอร์ ทั้งห้าใบเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับนะเพราะว่ามันเป็นใบที่ทำให้ deck ของ glitter เนี่ยยกระดับความเก่งขึ้นไปอีกขั้นนึงเลยนะครับ หลังจากที่ออกมาเบาๆเนาะอ๋ออีกนิดนึงแล้วกันนะไอ้พวก glitter เนี่ยมันจะมีเศษด้วยนะประมาณ อ่าประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณอย่างละหนึ่งใบเนาะนะแบบอย่างละหนึ่งเนี่ย glitter กับคู่ของเขาเกินมาอย่างละหนึ่งใบนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครเปิดหนึ่ง carton ก็จะไปจัดสรรกันตามสะดวกตามสบายเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ในการเปิดหนึ่ง carton ครั้งแรกของช่องเรานะครับ แล้วก็ส่วน ศูนย์หก เนี่ยมียูทเบิร์กกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดดีหรือเปล่า เพราะว่าอยากได้ ดี เอส อาร์ พี่ไรกะมากๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปลองเปิดเองเนี่ย ก็ลองไปกดสั่งได้นะครับ Shopee ก็มีลดราคาอยู่ ไปกดตรงนั้นได้เหมือนกันเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วก็เอ้ยโอ้โห มันคันไม้คันมืออยากเปิดตามจังเลยอ่ะจัดไปครับได้เลยเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใครอยากดูแบบรีวิวแบบเต็มๆ ไม่ตัดไม่ขาดไม่ตอนนะครับ มีทั้งไลฟ์เปิดเต็มๆสองบล็อกกับ ตัวของเปิดรีวิวแบบจริงๆจังๆของเรานะครับหนึ่งบล็อกเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นั้นลงแบบรายละเอียดรวมทั้งความสามารถอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ